นี่ โอ้โหนะครับ พรุ่งนี้ไปที่ศาลหรือเปล่าคงไม่ได้ไปหรอกนะครับแอดว่าคงไม่ได้ไปหรอก มันก็ประมาณไปกลับก็200อ่ะ200โลนะครับทางนู้นเขาไปกันนี่ เขาไปกัน ทางนู้นเขาไปเขาก็ต้องไปที่เขาเป็นผู้ร้องเนาะเขาก็ต้องไปดูผลงานเขานะ แต่ถ้าเดือนหน้านี่ไปแน่นอนเดือนหน้าต้องไปนะครับ เดือนหน้านี่มันเป็นงานใหญ่ของเราเราต้องไปนะครับเดือนหน้า ต้องหาทางไปให้ได้นะเดือนหน้า FC ต้องหาเงินค่าน้ำมันแล้วล่ะ ต้องไป นี่แหละ FC นะเพราะว่า มันถึงวาระแล้วเราต้องไปไงอันนั้นน่ะ มัน ถึงจะมีคนไปไม่เท่าไหร่ก็ไป แต่ว่ามันน้อยกว่าครั้งก่อนแล้วกันแอดว่านะ น้อยกว่าไอ้ครั้งแรกอ่ะ ชั้นต้นอ่ะ อันเนี้ยอุทธรณ์ก็น่าจะน้อยลง แต่แอดก็ว่าก็จะมีมาบ้างแหละอาจจะ ไม่เยอะแต่ว่ามันก็เยอะ ก็คือว่า FC ก็น่าจะเป็นกำลังใจให้แหละ พอมันก็ตัดสิน พูดง่ายๆนะตัดสินเหมือนกับชี้ชะตาแล้วล่ะประมาณนึงแต่ยังไงมันก็ต้องสุดท้ายอยู่ดี ยังไงซ้ายหรือขวาก็ต้องสุดท้ายอยู่ดีสุดท้ายก็ต้องต่ออยู่ดี ก็ต้องฎีกา ไม่ต้องพูดอย่างอื่นนะครับยังไงก็ต้องฎีกาไม่ว่าจะออกซ้ายหรือขวา ก็ต้องไปถึงจุดสุดท้ายนะนั่นแหละ จบปีหน้าแน่นอนนะครับจบปีหน้าแน่นอน แต่เราก็เชื่อลึกๆนะครับว่าเราจะได้รับการ ได้รับชัยอะนะได้รับชัยชนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ พอเราดูจากภาพองค์รวมนะ ไม่ได้ไป ฟังใครมาทั้งนั้นนะไม่เกี่ยวแล้วไม่สนด้วยนะครับเราเชื่อมั่นใน ของเราตรงนี้นะครับ ชัดเจน FC ยังไงก็ เป็นกำลังใจกันนะ มันมาถึงขนาดนี้แล้วมันเกินครึ่งทางไปแล้ว ตอนนั้นก็พอมาถึงตอนนั้นก็ว่ากันไปแล้ว แยกย้ายอะไรก็ว่ากันไปแล้วตอนนั้นนะ FC ก็อยากจะได้เห็นละ ทุกคนก็อยากจะได้เฮนะครับไปดูบรรยากาศอยากได้เฮบ้าง อยากจะให้คนอื่นนะครับได้เห็นบ้างว่า เรายังยึดมั่นถือมั่นอยู่จน ปัจจุบันนี้ คำก่อนที่เคยพูดลั่นวาจาไว้ยังไงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ ใครที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวไอ้คนอาจจะเปลี่ยนแปลงอาจจะกลับมาณวันนั้นก็ได้ มาเชียร์มาให้กำลังใจแต่ว่าฝั่งนู้นคงจะมีน้อยมาก แต่ก่อนเขาก็มีคนมีนะแต่น้อยกว่าเราเยอะแต่เขาก็มี แต่ปัจจุบันนี้มันมีแล้วแตกกันไปหมดแล้ว FC <laughs> ใครจะไปให้กำลังใจแล้วปากอย่างนั้น เขาเป็นคนแบบนั้นใครจะไปให้กำลังใจเขาอ่ะ เดี๋ยวเขาก็โมโหก็จะมาจับตัวเขาอีกนะจับเอาไปตัวประกันอีกตัวอีกนะ มีน้อยมากพูดง่ายพวกเขามีน้อยมากตอนนี้เขายิ่งแตกกระสันดันเซนไปแล้วด้วยโอ้โห แยกกันอยู่ รู้สึกว่า ปอปาตากลมนะครับ FC นะเขาจะเข้าข้างฝั่งนี้อยู่นะ เขาจะมาเข้าอยู่ฝั่งนี้นะเข้าอยู่ฝั่งนี้เขาไม่เข้าไปทางหน้ากากนะ ปอปาตากลม เขาจะเข้าอยู่ทางนี้ เขาเลือกแล้วเขาบอกว่า ไม่ต้องตั้งชื่อก็ได้ นะ <laughs> แอดฟังเขาพูดแล้วอ้าว แสดงว่าเขาเลือกทางนี้แล้วเว้ยเลือกทางนี้แล้ว เขาไม่เลือกนู้นแล้วเห็นไหม แต่เรา ก็ดูทางนี้เหมือนกันนะครับดูทาง ผู้รู้กฎหมาย แอดว่าเขาก็เลือกทางนี้เหมือนเดิม ทางนู้นก็น่าจะปล่อยลอยแพเหมือนกันไม่เอาแล้วเพื่อนไม่เกี่ยวเงินไว้ก่อนนะครับเงินสำคัญกว่า ถูกไหม ยังไงอยู่ตรงนี้ก็ได้กินตลอดทั้งปีแล้ววะ ถูกไหมล่ะได้เงินได้งานอยู่ตลอดอยู่แล้ว แต่ถ้าไปทางนู้นนะไม่มีเลยนะ <laughs> บันเทิง นะครับบันเทิงอย่างเดียวนะครับมีแต่บันเทิงบันเทิงไม่มีเงินก็จบเหมือนกันนะ FC นะจบ บันเทิงมันต้องมีเงินด้วย ปาร์ตี้ต้องมีเงินนะถ้าไม่มีเงินมันก็ไม่ใช่ไงถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นอยู่ฝั่งนี้ดีที่สุด คุณสิริกุลนะครับสวัสดีครับผม อยู่ฝั่งนี้ดีที่สุดแอดว่านะ เพราะว่ายังไงก็ได้เงินทั้งปี เดี๋ยวจบงานนี้งานใหม่ก็รออยู่แล้ว รอเข้าคิวอยู่แล้ว ก็ได้ว่ากันไปอีกนะครับ คนเดียวนี่แหละพอแล้ว <laughs> อยู่กัน ช่วยชีวิตมีงานอยู่ชั่วชีวิต เดี๋ยวสลับร่างกันบ้าง สลับกันบ้าง เดี๋ยวเป็นโจทย์เดี๋ยวเป็นจำเลยก็สลับกันไปสลับกันมาพลิกไปพลิกมา ใช่ไหมล่ะ แน่นอน FC แอดบอกได้เลยว่ายังไงเขาก็เลือกทางนี้ เขาไม่เลือกทางโน้นทางโน้นเนี่ยไม่มีอะไรเลย มีแต่ความสนุกสนาน ได้สนุกสนานแต่มันไม่มีเงินนะ เขาไม่ได้มีงานจ้างเนี่ยเขาจะไปอยู่ได้ยังไงแต่ทางนี้เขามีให้ตลอด นะมีเงินให้ตลอด FC เขาก็มีไงทางเนี้ย FC เขามี มันสมเหตุสมผลไง ทางนู้นก็มีน้อย มีน้อย แต่จริงๆใจจริงเขาอยากจะไปทางนู้นแหละเพราะมันบันเทิง <laughs> แต่ก็เสี่ยง เสี่ยงผบ.คาดโทษเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าโดนอีกครั้งสองนี่น่าจะไปเลยปิ๋วเลย ชีวิตหาไม่ได้นะ FC เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ มันหักหาน้ำใจกันไม่ได้ เป็นเรื่องอื่นเนี่ยยังไม่มีปัญหาเฉพาะเรื่องนี้เท่านั้นนะครับ ผู้หญิงยอมทุกอย่างนะครับ เสียทองเท่าหัวนะครับ ไม่ยอมเสียผัวให้ใคร แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้ว ถ้ามีทองเท่าหัว เอาผัวกูไป <laughs> อย่างนั้นเลยใช่ไหม ใกล้ลงหรือยังอ่ะ ยังสิอันนี้มัน45นาทีเองนะครับยังไม่ถึงชั่วโมงเลย ยังไม่ถึงชั่วโมงใกล้แล้วล่ะอีก15นาที จะไปไหนอ่ะ กินข้าวอ่ะหรือยังไงก็ไปได้นะกินข้าวก็ได้ ไม่เป็นไรนะ ไม่มีปัญหา ช่วงนี้ก็ แอดมินก็ไม่รู้ไปไหนหมดนะครับเขาน่าจะ ไม่สบายหรือยังไงเนี่ย FC นะครับ ล้มก็ไปไหนก็หมดแล้วนะครับหายกันไปหมดแล้ว ก็ว่ากันไปแหละนะครับ ตอนนี้นางกำลังขู่อยู่นะครับ กำลังหลอนกำลังขู่อยู่ หาเรื่องให้มีประเด็นขึ้นมาคือถ้าเราไม่ได้พูดเขาก็พูดอยู่ดี เขาก็ เล่า นั่นแหละเปรียบเปยอยู่นั่นแหละแซะหรือ พูดเรื่องหลักคดีหลักนะครับเป็นมาอะไรการสอบการสืบยังไงนู่นนี่นั่นเขาก็พูดไป แอดก็งงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปโยง ฝั่งโน้นนะซึ่งฝั่งโน้นเขาก็ไม่อยากตอบก็อยากจะอยู่เฉยๆแต่บางครั้งมันก็ทนไม่ไหวไง ใช่ก็คุ้มข้างอยู่นั่นนะ คือบางเรื่องมันไม่ใช่ความจริงเขาก็ออกมาพูดออกมาแก้ข่าว บางครั้ง แล้วถ้าเกิด ไม่ขนาดไหนขนาดหนึ่งเขาก็ไม่พูดนะไม่โต้ตอบ ให้เขาว่าไปเหมือนไปโต้ตอบแม่นอกไส้ ใช่ไหมยิ่งโต้ตอบยิ่งมีเรื่องราวให้พูดถูกไหมเขาก็เลยเฉยเลย เฉยเลยมันก็พูดไปเรื่อยไงก็พูดอย่างเดียวไงถ้าเขาจะเอาความผิดได้โอ้โหบานเลย FC แค่เอาปกเข้าไปขึ้นเนี่ย เอาไปแขวนเนี่ยเอาปกไปแขวนเอาอะไรไปอย่างเงี้ยเอาคลิปไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็เข้าข้อหมดแหละทุกอย่างเลยเข้าข้อหมดถ้าเขาจะเอาจริงๆโอ้เรียบร้อยหมดอ่ะ เขาไม่กลัวไงเขาบอกเขาไม่ได้อยู่ในนี้โอ้ถ้ามันมาอยู่ในประเทศไทยมันจบไปแล้วมันไม่กล้าหรอกไม่กล้าทำอย่างนี้หรอก พูดง่ายยิ่งไปอยู่สี่กอนะยิ่งมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวจบเลย อาจจะพูดอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยซ้ำไปเพราะยังไงเดี๋ยวเขาจะมาเยี่ยมหัวกระไดบ้านไง <laughs> โดนมาแล้ว พูดง่ายๆว่าที่นี่โดนมาแล้ว คนที่นี่เขาเล่นงานเราอะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ยังไงนะ แอดมินที่ไหนล่ะขึ้นไลน์ ก็ให้เห็นอยู่นะครับ FC เนาะ ตอนนี้เขาก็พูดไปนะก่อนจะถึงวันที่13นะครับก็พูดไปเรื่อยๆพูดไปนะแต่เราก็ไม่ได้ไปอะไรนะ ถ้าเขาไม่เท้าความขึ้นมาก่อนเราก็ไม่พูดหรอกแต่เขาเป็นคนเท้าความขึ้นมาไง ถ้าอยากไม่ให้เขาพูดนะ คุณก็เฉยๆไปแค่นั้นเอง หายไป ไม่ตอบโต้ใครไม่อะไรไปก็อยู่นิ่งๆเดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ชินชาเดี๋ยวก็เฉยไปเองอ่ะ ยิ่งไปตอบโต้ก็ยิ่งสวน ยิ่งสวนกลับขึ้นเรื่อยๆถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ย ไม่ขึ้นตอบไม่ทำอะไรเลยเนี่ยขายแต่ของเดียว เขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก เอาจริงๆถ้าเราไม่ไปโฆษณาอันนี้ยิ่งโฆษณายิ่งชัดเจนเลย เขาก็ยิ่งเอามาพูดเพราะคุณออกไปในสื่อไง ถูกไหมคุณออกไปสื่อคุณออกไปสื่อสาธารณะเนี่ย เขาก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้ ถูกไหม ถ้าคุณไปส่วนตัวสิแล้วคนอื่นเขาเอาไปออกสิส่วนตัวเนี่ยคุณพูดในส่วนตัวเนี่ยไม่ออกสื่อเนี่ยอันนั้นผิด คุณไปกล่าวหาเขาได้เลย เพราะคุณไม่ได้อนุญาตให้เขาไปออกแต่นี่คุณออกในสื่อสาธารณะเนี่ยเขาก็ไปพูดได้ เพราะถือว่า มันออกสื่อไปแล้วไงถ้าคุณคิดว่าไม่อยากให้ใครเอาไปก๊อปปี้หรือเอาไปพูดหรือไปอะไรคุณก็อย่ามาออกสื่อแค่นั้นเอง เขาก็จะไม่ไปทำอะไรได้หรอก แต่ถ้าออกสื่อเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังก็คือเขาก็มีสิทธิ์เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะว่าคุณอยู่ในสื่อสาธารณะอยู่แล้ว นั่นแหละ มันอย่างว่าแหละนะเขาจะยอมหรือเปล่าแอดไม่รู้หรอกแต่ว่าที่แน่ๆนะ โดนกันมาเยอะแล้วคดีเพียบอ่ะ ฟ้องร้องอ่ะ อะไรเนี่ยข่าวปู่เหยียบหลานตาย อันนั้นก็มีวันนั้นเห็นมีข่าวอยู่นะ FC นะ แอดจะเล่าให้ฟังมีข่าวอยู่ วันนั้นแอดก็ตกใจ เขาบอกว่า ลุงพลก็ว่างั้นโดนกระทืบตาย ไปขึ้นหัวข้อข่าวงั้น เมาเหล้าหรือยังไงไม่รู้อะลุงพลโดนกระทืบ <laughs> แอดก็ไปดูข่าวเอ้ามันเป็นลุงพลจริงอยู่แต่มันลุงพลคนละลุง เขาไปขึ้นอย่างนี้ ไปขยี้นะ FC นะโว้ยแล้วไปขึ้นหัวข้อแบบนี้ เขาก็ตามสิ FC นะ FC เรานี่ตามไปดูสิโอ้โห นะเกิดการปั่นป่วนอยู่พักใหญ่เลยล่ะ คุณไปขึ้นหัวข้อแบบนั้นนะ หัวข้อตัวใหญ่ๆด้วย ลุงพลมีปัญหาครับ แล้วก็ถูก หลานหรือยังไงเนี่ยถึกญาติหรือยังไงเนี่ย กระทืบ ตุยเลยเขาว่างั้นโอ้โหอันนี้ก็ตกใจกันใหญ่เลยคนก็เข้าไปดูกัน <laughs> แต่ไม่ใช่มันคนละลุง คนละลุง อันนั้นเขาก็กินเหล้าอะไรอยู่นี่แหละนะแล้วมีปัญหานะครับมีปัญหาก็เลย ทนไม่ไหวก็เลยไปทำร้ายร่างกายแกก็เลยแกก็อายุเยอะแล้วแกก็ตุยสิถูกไหมล่ะ แต่เขาก็ชื่อ พลเหมือนกันชื่อลุงพลนะเขาก็เรียกลุงพลลุงพลนั่นแหละ แต่มันคนละคนไงแต่ก็ไปขึ้นหัวข้อแบบนี้โอ้โห FC ลุงก็เข้าไปเพียบเลย <laughs> เข้าไปดูเพียบเลยเฮ้ยเป็นจริงเหรอฟังแล้วมันก็ไม่เข้าเท่าไหร่แล้วนะแต่ก็ต้องเข้าไปดูแหละ ว่าผลสุดท้ายมันคืออะไรโอ้มันเป็นคนละคน แกคนนั้นก็แก่แล้วแหละ แต่ก็ไม่น่าเอามาขึ้นหัวข้อแบบนั้นเนี่ย ก็สื่อหลักยังเอาไปขึ้นเลยนะ สื่อหลักยังเอาไปเลย เอาไปขึ้นน่ะ แต่เวลาเขาเอ่ยชื่อเขาก็เอ่ย ธรรมดาเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับลุงเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย บางคนมันก็พยายามเลี่ยงเลี่ยงมาหาทางนี้มีอะไรก็พยายามมาเกาะทางนี้อย่างเดียวแหละ มันก็จะมีประเด็นไง นั่นแหละคือปัญหาแล้ว อยู่ดีๆก็สร้างปัญหาให้ FC เอ้ยนะ <laughs> สร้างปัญหาให้พอมีปัญหาก็จะหนีสิ หนีนะครับ FC คุณรัชนีนะครับสวัสดีครับผม <coughs> ดวงอย่างว่าแหละเนาะดวงคนเราก็ไม่เหมือนกันนะ คนจะดังยังไงมันก็ดังนะครับ FC ดังได้ก็ดับได้ สื่อหลักเขาก็พูดแบบเดียวกันนี่แหละดังได้แต่ดับได้สื่อหลักก็พูดแบบนั้น เขาปั้นให้ช่างใหญ่ขึ้นมาดังได้ แต่เขาบอกเขาจะเอาให้ดับได้เหมือนกัน ตอนนั้นก็มีปัญหากันอยู่ ทำไปทำมาก็ดับไม่ได้ครับดังขึ้นมาแล้วดับไม่ลง จบสิเขาก็ถอยไปเองไง สื่อเขาก็ถอยเองเขาไม่กล้า ตอนนั้นโคตรขยี้เลยสื่อนี่โคตรขยี้เลยขยี้เรื่องเนี่ย นะเรื่องลุงเนี่ยขยี้ทุกวัน ก็บอกแล้วนะครับ FC นะถ้าอยากให้เขาขยี้เขายี้แหลกลาน แล้วบางคนก็พยายามจะเอาสื่อนะพยายามจะไปบอกสื่อให้ขยี้ เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่สื่อเขาไม่เอาด้วยไง